กราบสวัสดีน้องของบ้านนะครับก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิวข้อดีของ iPhone 14 Pro Max นะครับหลังจากใช้งานมา 5 เดือนนะครับสาเหตุที่เรามาทำคลิปนี้นะครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขามาคอมเมนต์ใน question ที่ผมทิ้งไว้ใน Instagram นะครับว่าอยากให้เราทำคลิปอะไรบ้าง น้องก็บอกว่าพี่ตั้มคะถ้าเป็นไปได้ช่วยทำคลิปอะไรก็ได้ที่ทำให้หนูรู้สึกดีหน่อยที่ซื้อ iPhone 14 Pro Max มาเพราะว่าเวลาน้องเขามาดูคลิปรีวิวในช่องเราเนี่ยนะครับเวลามี compare กับ 14 Pro Max เมื่อไหร่ 14 Pro Max มักจะตกเป็นจำเลยของสังคม จริงๆ แล้วเนี่ยการที่เขาซื้อ 14 Pro Max มาเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องผิดนะครับสมาร์ทโฟนในโลกนี้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับและแน่นอน 14 Pro Max เองก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีข้อดีเยอะมากๆ แล้วก็ข้อเสียก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้อยู่กับน้องเข้ามา 5 เดือน 14 Pro Max มีอะไรบ้างที่เป็นข้อดีนะครับแล้วก็ใครที่กำลังจะซื้อนะครับก็ลองดูคลิปนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับคลิปนี้ไม่มีข้อเสียเอาแต่ข้อดีมานั่งคุยกันโอเคไหมถ้าอยากฟังข้อเสีย เดี๋ยวผมจะลงให้หลังจากคลิปนี้ออกไปแล้วประมาณ 1 สัปดาห์ใครเข้ามาแล้วนะครับ ชอบคอนเทนต์นี้ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆนะครับ บอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์แล้วก็ iPhone 14 Pro Max ที่คุณเห็นอยู่นี้ เราก็ซื้อกันมาเองนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนพวกเรานะครับง่ายๆครับสามารถจะไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของพวกเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเคสนะครับจากร้าน 425 Degree นะครับหรือว่าจะเป็นฟิล์มนะครับยี่ห้อ Focus นะครับ Emberman High Shield ได้หมดหรือว่าอยากได้หัวชาร์จดีๆนะครับก็ Aukey ZMI นะครับแล้วแต่คุณจะไปเลือกซื้อเลือกหากันนะ คลิปนี้มานั่งเล่า feeling การใช้งานหลังจากผ่านไป 5 เดือนและคัดมาเฉพาะข้อดีเท่านั้น นับแล้วตะกี้กับทีมงานเนี่ยมีอยู่ประมาณ 7 ข้อนะครับแต่เป็น 7 ข้อหลักๆ ที่ผมเชื่อว่าถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟน 1 เครื่องที่จ่ายเงินไป 40,000 แล้วสบายใจไม่ต้องมาคอยกังวลปัญหาจุกจิก ลองดู 14 Pro Max ไว้แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าสมาร์ทโฟนที่เป็นของแบรนด์ Apple เนี่ยมักจะใช้งานดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันจะดีสมราคามันหรือเปล่าเนี่ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งโอเคไหมข้อดีอย่างแรกของ 14 Pro Max นะครับหลังจากที่ไปอยู่กับน้องเข้ามา 5 เดือนนะผมว่าทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนกันนะครับก็คือซื้อมาแล้วมันเป็นดีไซน์ใหม่นะครับนี่คือจุดแข็งอย่างหนึ่งของ 14 Pro Max เลย มันจะไม่เหมือนกับสมัยที่เราเปลี่ยนจาก X มาเป็น XS พวกนี้เนี่ยดีไซน์ข้างหน้ามันลากยาวมาหมดเลยครับถ้าเรามองจากตรงเนี้ยระยะสัก 5 เมตร 10 เมตรเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่านี่คือ iPhone รุ่นใหม่ ยกเว้นว่าคุณจะหันข้างหลังมาให้เจอกันซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราใช้งานมือถือเราก็ใช้งานด้านหน้าถูกไหมแต่ 14 Pro Max เนี่ยนะครับถ้ามีคนอยู่ใกล้ๆเราหรือเป็นเพื่อนเราหรือเป็นสาวที่เราแอบไปเลในผับในบาร์เนี่ยครับเขาเห็นเราใช้รุ่นแบบเนี้ยที่มันมีติ่งแบบนี้ขึ้นมาในปัจจุบันนะรู้ได้ทันทีเลยครับไอ้หนุ่มคนนั้นมันใช้รุ่นใหม่ล่าสุดอยู่นะครับมันมีความ proud เล็กๆ เวลาใช้งานผมใช้คำนี้ดีกว่า ผมชอบนะดีไซน์ของ Apple เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ออกมาสเปะสปะนึกออกไหมเขาออกมาแล้วตุ้มแล้วเขาอยู่ยาวเลย 5 ปีเขาเรียกว่าซื้อมาแล้วดีไซน์มันร่วมยุคร่วมสมัยได้อยู่ตลอดเวลานะครับนั่นคือจุดหนึ่งที่ Apple ทำให้เรารู้สึกดีกับดีไซน์นี้รวมถึงลูกเล่นที่เขาใส่มากับดีไซน์เนี่ยครับพวก notification หรือว่าแม้กระทั่งเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพยายามที่จะใส่อะไรมาให้มันดูแตกต่างจากดีไซน์ notch เก่าของเขาอันเนี้ยรู้สึกได้เลยว่า happy มากๆ ซึ่งผมเนี่ยมีสมาร์ทโฟน flagship หลายตัวมากนะครับ อย่าง S22 Ultra S23 Ultra ต่อให้มองข้างหลังต่อให้มองข้างหน้านะเว้ย ถ้าไม่ได้จับหรือไม่ได้อยู่ในระยะแบบครึ่งฟุตเผลอๆครึ่งฟุตมึงยังแยกไม่ออกเลย แต่ iPhone 14 Pro Max ไม่ใช่ อย่างที่2นะครับที่ผมรู้สึกว่า iPhone 14 Pro Max มันได้เปรียบชาวบ้านชาวเมืองเขาหรือว่าเป็นข้อดีของเขาเลยนะ คือเรื่องของความแรงนะครับ ความแรงของเขามาจากอะไรบ้างนะครับ ความแรงของเขามาจากตัว CPU ที่เป็น Apple A16 Bionic นะครับ มาจาก RAM 6 GB แบบ LPDDR5 นะครับ มาจาก Storage 128 ที่เป็น NAND Flash นะครับ หรือจะมาจากตัวหน้าจอของเขาที่เป็น 120 Hz 6.7 นิ้วอะไรเงี้ย ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ยครับ มันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้แรงมาก ๆ ถ้าเราเอาน้องเขาไป run benchmark นะครับ อย่าง Geekbench หรืออะไรเงี้ยครับ มันก็จะแรงกว่า Snapdragon 8 Gen 2 ที่เพิ่งเปิดตัวมาหลาย ๆ ตัว อย่างเช่น 8 Gen 2 ที่อยู่ใน S23 Ultra ซึ่งเป็น 8 Gen 2 ที่โดน overclock มาแล้ว step หนึ่งนะครับ ก็ยังสู้ไม่ได้ คะแนนห่างกันเยอะ เทียบเดี๋ยวไม่ต้องมาถึงขั้น 14 Pro Max ด้วยซ้ำเอา 14 Pro ให้รอดก่อน ยังไม่มีใครเอาลงเลย นั่นไหมเห็นไหมนั่นคือสิ่งที่คนที่ซื้อ 14 Pro Max ไปแล้วจะได้รับ คือคุณไม่ต้องกังวลว่ามือถือคุณจะมาใหม่แล้วแบบโอ้ยจะแพ้รุ่นที่มันเพิ่งเปิดตัวไม่เลย 5 เดือนผ่านมาแล้วอ่ะยังแรงสุด คุณจะเอาไปตัดต่อวิดีโอก็ได้นะครับ ผ่าน CapCut Luma Fusion ผ่าน iMovie ที่อยู่ในเครื่องเงี้ยมันเร็ว ไฟล์เนี่ยทำได้ยัน 4K 60 HDR ไม่ยังเร็วเลยครับ ผม happy กับมันมาก แล้วก็การที่เราได้ spec ที่มันแรงแบบนี้ครับมันส่งผลต่อเกมที่เราจะเล่นด้วย เช่น ผมยกตัวอย่างนะ rov คุณสามารถเปิด 120 frame rate เล่นได้ pubg คุณสามารถเปิด 90 frame rate เล่นได้ Apex Legends คุณเปิด 80 frame rate เล่นได้ Genshin Impact ซึ่งเกมที่เนี่ยโคตรโหดนะครับ แม่งเปิด 120 เล่นได้ 4 เกมที่ผมเล่ามาเนี่ยคือ 4 เกมที่คนเล่นกันเยอะเล่นกันบ่อย ผมเล่นทุกวันนะผมใช้คำนี้เลยดีกว่านะครับสมาร์ทโฟน Android ที่ผมมีอยู่อย่าง Snapdragon 8 Gen 2 ทุกตัวไม่มีตัวไหนเลยนะครับที่จะเปิดทั้ง 4 เกมนี้ได้เกิน 60 เฟรมชอบมากชอบมากเรื่องนี้นะ อย่างที่ 3 นะครับที่ชอบใน iPhone 14 Pro Max ก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับแบตเตอรี่ของน้องเขาเนี่ยถ้านับในบรรดาสมาร์ทโฟนที่ผมมีอยู่ทั้งหมดนะมันคือตัวที่อึดที่สุดแล้ว อย่างสมาร์ทโฟน Android อะครับตอนนี้ครับมันเริ่มไล่เข้ามาทันแล้วนะครับถ้าพูดแบบบ้านๆตอนนี้เทียบกับ S23 Ultra ที่ผมมีอยู่เนี่ยผมว่าพอๆกันเพียงแต่ว่าถ้าวัดการใช้งาน overall ครับทั้งการตั้ง standby ไว้นะครับทั้งการใช้งานเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียทั้งการใช้งานถ่ายวิดีโอทั้งการใช้งานเล่นเกม overall เนี่ย 14 Pro Max ก็ยังเป็นตัวที่อึดที่สุดอยู่ดี อย่างสมาร์ทโฟน Android อ่ะจุดเสียของมันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาเราวางทิ้งไว้เฉยๆเราไม่ได้ใช้งานอะไรครับแบตมันจะไหลในระหว่างวัน ถามว่า iPhone ไหลไหมไหลครับแต่น้อยกว่ามากๆ ยกเว้นอย่างเดียวนะครับก็คือในกรณีที่คุณไปเปิด always on display ไว้เหมือนผมอย่างเงี้ยไออย่างเงี้ยแม่งมีปัญหาละมันก็จะไหลกว่าหน่อยนึงแต่ว่าก็ยังไหลน้อยกว่าพวก Android อยู่ดี โจทย์ในการใช้งานถ้าต้องการแบตอึดต้องการเรือธงไม่ต้องลุ้นอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าไม่ต้องลุ้นอ่ะคุณจัดได้เลยนะครับกับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวฟีเจอร์ Wireless Charge MagSafe แล้วก็ตัวฟีเจอร์ Fast Charge ของมันนะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับแบตเตอรี่เนาะตัว 14 Pro Max อะครับถ้าเราเทียบกับในบรรดา iPhone ด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่แค่ 2 รุ่นเท่านั้นที่จะใช้งานไฟได้เกิน 20 วัตต์ คืออะแดปเตอร์ที่ Apple เขาแนะนำมาให้ใช้กับ iPhone 14 ซีรีส์ทั้งหลายแหล่เนี่ยคืออะแดปเตอร์ 20 วัตต์ 790 บาทของเขาอะแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าคุณเอา อะแดปเตอร์ที่มันเป็น 30 วัตต์ที่เราเอาไปเสียบกับพวก MacBook หรืออะไรเงี้ยครับหรือว่าเอาอะแดปเตอร์ third party ก็ได้ครับอย่าง Aukey อย่าง ZMI อย่างเงี้ยครับที่มันรองรับ Power Delivery Gen 3 Gen 4 ขึ้นไปอ่ะถ้าไฟเกิน 30 วัตต์นะเครื่อง 14 Pro Max จะรับได้ถึง 27 วัตต์แต่ถ้าเป็นรุ่น 14 ธรรมดาไม่ได้ต้องเป็นตัว Pro ขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะทำได้อันนี้คือจุดหนึ่งที่ดีมากถามว่ามันต่างกันเยอะไหมไม่หรอกครับแต่ถ้าแบบแบตคุณเหลือ0หรือเหลือ1อ่ะแล้วเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์ที่มันแรงมากๆได้อ่ะมันก็จะไวกว่านิดนึงนะครับแต่ก็ถือเป็นข้อดีของมันนะครับกับอีกอันหนึงก็คือตัว MagSafe ที่มันให้มานะครับคือหลังๆมาเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายให้เราเล่นนะครับกับพวก MagSafe ซึ่งสมาร์ทโฟน Android เนี่ยพยายามนะที่จะทำ MagSafe ออกมาใช้งานเช่น UAG ที่เป็น Magnetic อะครับอยู่เนี้ยอันนั้นน่ะคือใช้งานกับอุปกรณ์ที่เป็น MagSafe ได้แต่ไม่เสถียรและเวลาเราใช้งาน Wireless Charge มันก็จะยุ่งยากกว่าเคสก็ต้องเป็นเคสรุ่นพิเศษของ Android อีกคือ Android เองก็พยายามที่อยากจะได้ MagSafe แต่ของ Apple เนี่ยมันทำมาตั้งแต่ 12 13 14 และ 14 Pro Max เป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าใช้งาน MagSafe แล้วค่อนข้างจะลงตัวมากๆอ่ะอย่างแรกก่อนเลยถ้าเกิดคุณอยากใช้ MagSafe นะคุณต้องหาซื้อเคสที่เป็น MagSafe มาใช้นะครับอย่างผมใช้เคส MagSafe อยู่มันจะมีอุปกรณ์ของเล่นเนี่ยเช่นตัว Wireless Charge ที่เป็น MagSafe แปะปุ๊บชาร์จไวเลยนะครับชาร์จไวมากหรือจะเป็นพวก power bank ที่เป็น MagSafe แปะปุ๊บนะครับใช้งานเหมือนคุณมีแบตใช้งานได้ 2 วันนะจากเดิมมันอึดอยู่แล้ว power bank MagSafe ช่วยได้อีกนะครับหรืออุปกรณ์ที่เป็น gaming gear บางตัวครับ eLoop FW5 อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับซื้อมาเล่นเองด้วยแปะชาร์จได้พัดลมทำงานด้วยคือแบบเย็ดเข้โคตรเอาเรื่องอะสมาร์ทโฟน Android แม่งกว่าจะได้อะไรแบบนี้ครับเอาผมว่า สักครึ่งหนึ่งนะยังยากเลยสักครึ่งหนึ่งนะยังยากเลยนะครับ อย่างที่4นะครับจุดที่ผมชอบใน 14 Pro Max ก็คือเรื่องของตัวกล้อง คือผมด่ามันเรื่องกล้องบ่อย แต่จุดที่ผมชอบก็มีเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณแต่งเป็นมันคือข้อดี ถ้าคุณแต่งไม่เป็นมันจะเป็นข้อเสีย เรามาคุยกันวันนี้คือข้อดีถูกไหมดังนั้นเราจะคุยในกรณีที่ว่าถ้าคุณแต่งเป็นหรือคุณพอจะปรับตัวไปกับมันได้ มันดียังไงบ้างนะครับโอเคกล้องหน้านะครับกล้องหน้าที่มันให้มามี auto focus อันนี้ผมชอบนะครับสำหรับ iPhone รุ่นเก่าๆ ที่มันไม่มี auto focus เนี่ยเวลาเรา compare กับไอพวกแก๊ง Android อย่าง Samsung อย่างไรเงี้ยครับแพ้ตลอดแพ้เพราะอะไรครับแพ้เพราะว่าบางทีเราอยากจะโชว์อะไรขึ้นมาเป็น Product Showcase หรืออยากจะเอาหน้ามาจ่อไว้ใกล้ๆ หรืออะไรเงี้ยครับหรือว่าถ่ายวิดีโอ vlog นะครับกินซอยจุโชว์ขึ้นมาให้ผู้ชมดูอย่างเงี้ยเราน่าจะเคยเห็นพี่อีทโปงลางโชว์ซอยจุกันบ้าง แล้วแบบเชี่ยถ้าเป็น iPhone อ่ะมันมองไม่เห็นมันเบลอคุณจะต้องอยู่ในระยะประมาณเนี้ยคุณจะต้องเอาซอยจุมาแนบกับหน้าแล้ว crop เอาแต่ถ้าเป็น iPhone 14 Pro Max อ่ะคุณจ่อแม่งเลยมันจะเป็นอย่างนี้เลยเว้ยซอยจุก็จะดุกดิกดุกดิกดุกดิกชัดแจ๋วนี่เห็นไหมทำคอนเทนต์ได้ใช้งานดี iPhone เป็นแบรนด์มือถือที่แบบไลฟ์แล้วชัดโคตรๆอยู่แล้ว bitrate แม่งสูงเวอร์ๆอยู่แล้วอ่ะยิ่งมีฟีเจอร์นี้เข้าไปอ่ะครับโอ้โหวงการไลฟ์มีการสั่นสะเทือนอ่ะหรือถ้าเป็นภาพนิ่ง อันเนี้ยผมได้มีโอกาสคุยกับอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้หญิงที่เป็นแบบระดับเจ้าหญิงไอทีแล้วกัน คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับ skin tone ของ 14 Pro Max ที่ออกมาแล้วแย่ ผมพูดแบบประเด็นนี้เลยนะเขาบอกว่าเขาโอเคเขาชอบ เพราะว่าเขาแต่งรูปเป็น ผมตกใจนิดนึงเขาบอกว่าจริงๆเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่แต่งรูปง่ายขึ้นใช้ Lightroom กันเก่งมากขึ้น เพราะว่าอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านที่เขาติดตามใน Instagram อย่างเงี้ยครับก็ใช้ Lightroom แล้วก็ Lightroom เดี๋ยวนี้ครับผมเพิ่งรู้นะ อันนี้กูโง่มานาน มันมี preset สำเร็จรูปเลยที่คุณก๊อปแปะได้เลย แล้วค่อยปรับนิดนึงเชี่ยอันนี้กูเพิ่งรู้นะครับเอ้ยงั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่า หลาย ๆ ท่านใช้งานพวกโปรแกรมพวกนี้เป็นอ่ะสามารถที่จะใส่ไปในแอปอ่ะออกมาสวยเลย ข้อดีของมันเลยคือเวลาเราใส่ฟิลเตอร์บางฟิลเตอร์ภาพมันไม่แตกเหมือนกับ bitrate ภาพที่มันออกมาครับมันจะดีกว่ารุ่นเก่า ๆ เยอะมาก มียูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านเอากล้องหลัง 48 ล้านของ iPhone 14 Pro Max เนี่ยนะครับไปถ่ายงานแบบจริงจังมาเลย เช่นรีวิวเวอร์ท่านหนึ่งแล้วกันนะครับที่ทำเกี่ยวกับรถนะเขาก็ใช้ 14 Pro Max อะถ่ายรูปขายงานลูกค้าที่เป็นแบรนด์ซุปเปอร์คาร์ขายได้ แล้วภาพแม่งอย่างสวย ผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยคุณไม่มีปัญหากับการใช้งานของมันเลยเหรอเขาบอกไม่ เพราะยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะเขาต้องไปทำต่อในโปรแกรม Photoshop กับ Lightroom เขาอยู่ดี แต่ของเขาอ่ะใช้แบบไม่ใช่ preset สำเร็จรูปใช้คือดึงมือเขาบอกว่าไฟล์ของ 14 Pro Max เนี่ยมันสามารถทดแทนกล้องใหญ่ในงานของเขาได้แล้วเชี่ยแม่งพูดได้ถึงขนาดนี้เลย แล้วผมเห็นงานเขาอ่ะในเพจของค่ายรถยนต์ทั้งหลายแหล่ไม่ต่ำกว่า 10 งานแล้วอ่ะอีกหนึ่งอย่างก็คือบางท่านที่ขายภาพในฝั่งสต็อกหรืออะไรเงี้ยครับเขาจะซีเรียสเรื่องความคม จะซีเรียสเรื่อง bitrate ที่ออกมา มียูทูบเบอร์ของคนไทยเช่นเดียวกันครับที่ลองถ่ายเทียบกับสมาร์ทโฟน Android ที่เคลมกล้องมา 200 ล้าน หรือพวกเซ็นเซอร์ 1 นิ้วนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับเอามาถ่ายแข่งกันกับกล้องหลักของ 14 Pro Max ผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าสนใจเหมือนกัน 14 Pro Max คมกว่า Depth of Field ดีกว่า ถ้าเทียบกับพวกแก๊ง 200 ล้านนะ ซึ่งจริงๆ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคุยเหมือนกัน เพราะว่าไอ้ 200 ล้านที่อยู่ในสมาร์ทโฟนบางแบรนด์เนี่ยนะครับเซ็นเซอร์มันเล็กกว่า 48 ล้านที่อยู่ใน iPhone 14 Pro Max กล้องของสมาร์ทโฟนเนี่ยเราอย่าดูแต่เลขเมกะพิกเซลนะครับมันไม่ได้ช่วยอะไรนะ คุณต้องดูขนาดเซ็นเซอร์ คุณต้องดูผู้ผลิตเซ็นเซอร์ คุณต้องดูกันสั่นในตัวของมันด้วย อย่าง 14 Pro Max มันจะได้เปรียบชาวบ้านชาวเมืองเขาตรงที่ว่ากันสั่นในเลนส์หลักที่มันให้มาเขาเรียกว่า BIS หรือว่า Body Image Stabilization มันไม่ใช่ OIS นะครับ OIS คือใช้ชิ้นเลนส์มันก็จะขยับอยู่เล็กน้อย แต่พวกนี้แม่งขยับทั้งเซ็นเซอร์อะดังนั้นการกันสั่นเวลาเราถ่าย low light ความคมชัดเวลาแบบจังหวะที่คุณกดถ่ายอะเหี้ยมือคุณไม่ได้นิ่งอยู่แล้วเว้ยเพราะว่ามึงจิ้มเนี่ยมันจะกึกกึกกึกนิดนึงไอ้นิดนึงตรงนั้นนะครับกันสั่นมันจะมีผลละหรืออยู่ในจังหวะ low light ที่ต้อง slow speed จากเดิมอาจจะแบบ1ต่อ 30 วิพอแสงน้อยปุ๊บกล้องมันก็จะลดเหลือ 1 ต่อ 20 วิตรงนั้นกันสั่นก็จะมีผลเหมือนกัน นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าหลาย ๆ ท่านเวลาไปถ่ายรูปเทียบกับ iPhone มาเนี่ยครับเวลามา crop ดูจริง ๆ แล้วเนี่ยคุณจะพบว่า iPhone แม่งคมกว่าหลาย ๆ ภาพมาก shutter lag อย่างเงี้ยครับคุณยกปาดขวาปึ๊ดยิงแปะติดชัดไม่ชัดไม่รู้แต่แปะแล้วติดแน่นอน HDR เก่ง AI ฉลาดนะครับแต่สีออกมาเนี่ยไม่ค่อยสวยนะต้องไปทำต่อ แต่ถ้าเกิดคุณจะเอาภาพเดี๋ยวนั้นสาย snap สาย street อ่ะคุณชอบแน่นอนเลนส์ ultra wide ของ iPhone เนี่ยมันจะเป็น character แบบกว้างสะใจเลนส์ ultra wide มี 2 แบบนะครับในท้องตลาด 1 คือชัดเหมือนเลนส์หลัก 2 กว้างสะใจเหี้ย feel GoPro feel แฟนเรียกเหล็กเอ็นมาเลยฮะตัวนี้ครับ feel แฟนเฮ้ยตัวนี้ feel GoPro เนี่ยกูไปแล้วไอ้เหี้ย ข้อดีข้อเนี้ยผมรู้สึกว่าสมาร์ทโฟน Android หลาย ๆ ตัวเนี่ยให้ไม่ได้ แล้วก็เวลาเราไปถ่ายวิดีโอมาในเลนส์ Ultra Wide อะครับสิ่งที่ผมประทับใจเลยคือ มันจะไม่พยายามเกลี่ย noise ของตัวเอง ผมบอกเลยนะครับว่า noise มันขึ้นระยิบระยับมาก ถ่ายมาแล้วแยกไม่ออกเลยเลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide ภาพเนี้ยกริบใหม่แม่งแบบ real อะไอ้เหี้ยกูอยากใช้กว้างอะทำให้กูหน่อยดิ มันทำไม่ได้ แล้วกันสั่นในเลนส์ Ultra Wide หรือว่า motion blur ในเลนส์ Ultra Wide ที่สมาร์ทโฟน Android หลาย ๆ ตัวเป็นกันเนี่ยนะครับ ตัวนี้ไม่เป็น และถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับ iPhone รุ่นเก่าๆอ่ะอย่างซีรีส์ 12 ซีรีส์ 11 ที่เพิ่งมีเลนส์ Ultra Wide กันมาเนี่ย พวกนั้นเนี่ยเป็น fixed focus ครับ เลนส์ Ultra Wide ของ 14 Pro Max เนี่ยมันช่วยได้ในกรณีที่คุณอยากจะถ่ายอะไรใกล้ๆ มันสามารถสวิตช์ตัวเองจากเลนส์ Ultra Wide ให้กลายเป็น macro lens ได้ กลายเป็นว่าจากเดิม iPhone ที่มีอยู่ 3 เลนส์ถ่ายที่เราเห็นกันเนี่ยมันมีจริงๆคือ 4 พอจะนึกภาพออกใช่ปะเห็นไหมข้อดีมันมาแล้ว นอกจากกว้างสะใจแล้วเนี่ยมันยังถ่าย macro ได้ด้วย แล้วถ่ายดีด้วยนะครับ อีกหนึ่งเลนส์นะครับที่มันให้มาก็คือเลนส์ซูมหรือว่าเลนส์ teleportrait นะครับ เอาจริงๆปะสู้ Android ไม่ได้หรอก เอาจริงๆเลย พูดแบบบ้านๆกันเลย ใช้แบบสู้อ่ะไม่ได้ แต่ถ้าคุณเทียบในบรรดา iPhone ด้วยกัน ย้ำนะ เทียบในบรรดา iPhone ด้วยกัน มันคือกล้องซูมที่ดีที่สุดแล้ว จบแค่นั้นแหละ ระยะคูณเริ่มต้นของมันเลยเนี่ยคูณอยู่ที่คูณ 3 เลยนะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ อย่าง 12 Pro Max อ่ะมันจะประมาณคูณ 2 ตัวเนี้ยมีคูณ 2 ไหมคำตอบคือมีนะครับ ผมเคยเจอปัญหาใช้เลนส์ teleportrait ใน 13 Pro Max อ่ะแล้วมันใกล้เกิน หน้ามันบวมแฟนผมบ่นเลย เธอถ่ายอะไรเนี่ย ถ่ายมาไม่สวยเลยเราอ้วนเลย กินเยอะเองอ่ะ เอ้าขอโทษครับ <laughs> ความในใจเล็กน้อย <laughs> มันไม่มีระยะที่มันพอดีนึกออกปะ x 3แม่งก็ไกลเกิน x 2.5 แม่งก็ยังเบลอไม่สะใจอ่ะ แต่ตัวนี้ครับมันมี2 option ให้เลือกในเลนส์ tele คือเลนส์ 2x โดยการใช้ 48 ล้านมา crop เอา กับ 3x คือเลนส์ teleportrait จริงๆ คุณจะเอา feel ไหน คุณจะเอา feel 50 f 1.8 หรือคุณจะเอา feel 85 f 1.8 แม่งมีให้เลือก เห็นไหมฉลาด อีกเลนส์หนึ่งที่หลาย ๆ คนไม่ค่อยพูดถึงกันก็คือตัว LiDAR sensor ของมัน ผมได้ใช้เพราะว่าสถาปนิกหรือว่าพวกทำบ้านหรือสายวิศวะโยธาเนี่ยไอตัวเนี้ยคือตัวที่แบบไอ้เหี้ย Android ตัวไหนก็ไม่มี อย่างซูมอ่ะโอเคล่ะ กูพอถูๆไทยไปได้ แต่ LiDAR sensor เนี่ย Android ไม่มีเลยนะครับ ถ้าคุณได้ใช้การวัดระยะหรือทำ canvas หรือทำโมเดลห้อง 3 มิติบ่อยๆอะครับแล้วมันหาเงินให้คุณได้อะคุณเชื่อไหมมันคุ้มมากจริงบางทีแบบแวะเข้ามาบ้านเพื่อนอะไหนวะตรงไหนที่มึงให้กูติดม่านวะยาวกี่เมตรกี่เมตรไม่ได้พกตลับเมตรมาวัดให้กูหน่อยดิโอเคได้เปิด iPhone ขึ้นมาจิ้มปักหมุดระยะ A ระยะ B โอเค พื้นที่ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวกูประเมินราคามาให้คร่าวๆแล้วกัน วิศวะเนี่ยเวลาเขาทำงานกันเนี่ยนะครับแบบไปเจอกันหน้างานแล้วแบบด่วนๆจะเอานะ 10-20% ประเมินหน้างานกันแบบเร็วๆคร่าวๆเราชอบแบบนั้นไอเนี่ยมันให้ได้เว้ยรู้สึกว่าถ้าเอามาทำงานแบบพวกผมอะครับ happy เหี้ยเลยสุดท้ายคือตัวไฟแฟลชของมัน ไฟแฟลชของมันเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมาก ผมคาดหวังนะ S23 Ultra จะปรับปรุงแฟลชให้มาสู้กับ 14 Pro Max ได้ ผลที่ได้ครับ อย่าว่างั้นงี้เลยนะ สู้กับ 13 Pro Max ก่อน 14 Pro Max เป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายด้วยไฟแฟลชดีมาก ดีถึงขั้นที่ว่าดีกว่าแฟลชที่อยู่ในหัวกล้องบางตัวด้วยซ้ำอะ feeling ดี หน่วงเวลาเก่ง มีความเป็นธรรมชาติสูง คมชัดใช้ปรับได้กับทุกระยะเลนส์สมมติว่าคุณใช้เลนส์ ultra wide อ่ะมันจะสาดแบบสาดให้มันพอดีกับเลนส์ ultra wide คือสาดกว้าง ถ้าคุณใช้เลนส์ซูมมันสาดแคบยิงไวแต่เข้าเป้า ใช้เลนส์ normal ก็จะปรับให้มันพอดีอยู่ใกล้อยู่ไกลผิวดำผิวขาวผิวอะไรเงี้ยแม่งปรับให้ได้หมดเลย ถ้าเอาแฟลชมาคุยกันนะแม่งแดกหมดเลย งานวิดีโอ ไฟล์แบบ Apple Pro RAW Apple ProRes ไฟล์แบบ 4K HDR Dolby Vision อะไรเงี้ย จริง ๆ แล้วผมไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเดิม ๆ ของมันน่ะดีสัสๆอยู่แล้ว เอาแบบ 4K 8 บิตอ่ะของ iPhone อ่ะคุณเฮียโคตรดี ดังนั้นไอ้พวก Dolby Vision ไอ้พวกProRes ไม่รู้ กูไม่เคยใช้ <laughs> กูใช้เดิมๆ จบ อย่างที่ 5 นะครับ ที่ผมชอบใน 14 Pro Max ก็น่าจะเป็นตัวองค์ประกอบโดยรวมของมันน่ะคือเหมือนที่ผมเล่าตั้งแต่ตอนแรกครับว่ามันเป็นมือถือที่ซื้อมาแล้วไม่ต้องลุ้นอะไรนึกออกไหมมันมีให้ต้องลุ้นครับแต่น้อยเดี๋ยวไปรอดูในข้อเสียแล้วกัน แต่โดยภาพรวมเนี่ยถ้าเราเทียบกับ Android ตัวใหม่ๆที่เปิดตัวมา มันไม่ต้องลุ้นอย่างแรกเลยคือเรื่องของหน้าจอ คือจอมันเป็นจอทรงใหม่เนาะผมตอนแรกคิดว่าจอมันน่าจะมีปัญหาแบบจอเขียว จอม่วง จอเป็นเส้นจออะไรบ้าง ผ่านมาแล้ว 5 เดือนเนี่ยยังไม่เจอนะ ในกลุ่มเองยังไม่เจอยกเว้นจอ burn ไอจอ burn ที่เขาพูดถึงกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับในเมืองจีนเนี่ยมีบ้างแต่บ้านเรายังไม่เห็นนะครับถ้าใครเห็นก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันแต่ผมยังไม่เห็นนะในบ้านเรา มันก็ยังถือว่ายังดีอยู่นะครับอย่างของแบรนด์คู่แข่งเขาอะเปิดมาได้ประมาณสัปดาห์เดียวนะกูยังจำได้เลยกูทำคลิปรีวิว 1 สัปดาห์ไปปุ๊บมาเลยครับปัญหาแรกจอเป็นเส้นจอมีรอยย่นอะไรเงี้ยคือฮะมีกันแล้วเหรอ ตัวนี้ยังไม่เป็นไรเลยนะครับปัญหาจุกจิกน้อยมากสำหรับ 14 Pro Max นะกับอีกหนึ่งเรื่องก็คือตัวมอเตอร์สั่นตัวลำโพงของมันปัญหาเนี่ยครับสมาร์ทโฟน Android หลาย ๆ ตัวเราต้องมาคอยพิถีพิถันว่าเฮ้ยรุ่นเนี้ย A B C D เนี่ยรุ่นไหนมอเตอร์สั่นแรงสุด รุ่นไหนโทรเข้ามาแล้วแจ้งเตือนไวสุด 14 Pro Max คุณไม่ต้องลุ้นเรื่องนี้ ความเร็วในการแจ้งเตือน โอ้โห คุณ iPhone เฮียขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ แฟนกูกดส่งปุ๊บ แฟนอยู่อเมริกานะ กดส่งปุ๊บ ฝั่งนี้เด้งเลยปรึ้ง Android รออีก 1 ชั่วโมง <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นรอเล่น iPhone ตอบโจทย์มากในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็น Line Face อีเมล WeChat ขี้แมวอะไรก็ได้ เอาอยู่หมด สั่นแรงด้วย ไม่พลาดการแจ้งเตือนแน่ๆนะครับลำโพงก็เช่นเดียวกันนะครับลำโพงผมรู้สึกว่าผมชอบนะ แปลกเหมือนกันตอนแรกๆที่มันออกมาเนี่ยผมไม่ได้ happy กับลำโพงมันเลย แต่ยิ่งใช้ไปใช้มาเชี่ยลำโพงแม่งดีว่ะยิ่งฟังยิ่งชอบอ่ะยิ่งฟังยิ่งชอบอ่ะ อย่างสุดท้ายเลยมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นคนที่ใช้ Lightning อยู่แล้ว เช่นแฟนผมแล้วกัน iPad Lightning หูฟัง AirPods Lightning iPhone Lightning ถ้าเป็นผมอะผมใช้หลาย device แล้วก็เป็นระดับโปรนะครับ เช่น MacBook เช่น Android เช่นอะไรเงี้ยใช้มั่วไปหมดเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคุณไม่ happy แน่ๆ ถ้าเป็นสไตล์นั้นเหมือนแฟนผมนะ คุณ happy แน่ๆ เพราะนี่คือรุ่นสุดท้ายแล้วที่คุณจะได้ feeling แบบนั้น เข้าใจความหมายใช่ปะหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับมันจะไม่มี iPhone ที่เป็น Lightning อีกแล้ว Lightning อยู่กับเรามาตั้งแต่ iPhone 5คุณคิดดูดิ ใช้สายนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากเหมือนพวก Android ว่ะ ไอ้เหี้ยฉัน Lightning อ่ะทำไมอ่ะฉันหยิ่งอ่ะเออมีนะเพื่อนกูเนี่ยเวลากูแบบไปขอยืม Type C มาเสียบอ่ะไม่มีหรอกมีแต่ Lightning Type C ผิดตรงไหนอ่ะแต่นั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณชอบ Lightning คุณชอบความแบบเสียบยังไงก็ได้คุณก็จะ happy กับมันเพราะมันเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับซื้อมาเก็บไว้ก็ได้องค์ประกอบโดยรวมมันใช้งานดีครับอย่างที่ 6 ก็น่าจะเป็นเรื่องของตัวโซเชียลมีเดียมันเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานโซเชียลมีเดียได้ดีมากๆถ้าถามผมนะ1ละ Facebook ลื่นลื่นแบบรอยยี่ยาวๆ IG หรือเราจะเล่น TikTok หรือเราจะเล่นพันทิปก็ได้อะแอปอะไรก็ได้อะคุณจะเข้าเข้าออกออกมันไม่มีอาการเหวี่ยงหรือสวิงเลยนะครับมันเป็นมือถือที่ใช้งานโซเชียลมีเดียดีมากๆ รวมถึงถ่าย IG Story ถ่าย TikTok Story ไลฟ์ใน Facebook ไลฟ์ใน TikTok ไลฟ์ใน IG ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียครับ แม่ง perfect สุดแล้ว บางแอปนะครับ เช่น Twitter Clubhouse คุณก็จะได้อัปเดตฟีเจอร์บางอย่างก่อนพวก Android คุณพอจะนึกภาพออกใช่ปะว่านี่คือสิ่งที่ Android ให้ไม่ได้ ผมรวมไปถึงการดูหนังฟังเพลงด้วยดีกว่านะครับ คือติดให้นิดนึงเพราะว่าการดูหนังของมันเนี่ยโอเคแน่นอนความละเอียดหน้าจอไม่ได้ดีหรอก แต่ว่าเวลาเราดูหนังใน Netflix หรือว่าดูหนังในผ่านแอปอย่าง Hotstar VIU iQIYI อย่างเงี้ยอย่าง Netflix อ่ะพวกผมใช้ Android มันมักจะมีปัญหาอัปเดตใหม่ปุ๊บมันจะเป็น HD ก่อน แล้ววัน 2-3 วันถัดมาเนี่ยมันถึงจะ Certify เป็น HDR10 ได้ แต่ iPhone เนี่ยไม่ต้องลุ้นคุณเปิด Netflix เมื่อไหร่ มันจะเป็น HDR10 มันจะเป็น L1 อยู่เสมอ มันจะเต็มความละเอียดที่เราจ่ายแพ็กเกจเน็ตไปอ่ะ อันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่ iPhone ให้เราได้ การเชื่อมต่อไร้สายที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับ อย่างเช่น 5G อย่างเงี้ย คุณได้ชิปโมเด็ม 5G ตัวใหม่ Snapdragon X65 นะครับ อาจจะไม่ได้ใหม่สุดหรอก แต่ใช้งานดีมาก ถ้าเทียบกับในบรรดา iPhone นะ Wi-Fi คุณได้ Wi-Fi 6 Bluetooth คุณได้ Bluetooth 5.3 ไอ้ Bluetooth 5.3 เนี่ยผมว่าสำคัญ เพราะว่าถ้าเรานับย้อนกลับไปประมาณ 4-5 gen ก่อนหน้านี้ครับ iPhone เป็น Bluetooth 5.0 มาโดยตลอด เพิ่งมาเป็น 5.3 มาในตัวนี้ ยังไม่รวมถึงพวก SOS ที่มันมาจากดาวเทียม เวลาคุณหลงป่าในสหรัฐ หรือว่าในแคนาดา หน่วยกู้ภัยก็จะมาหาตัวคุณได้อย่างเงี้ย เอ้ยมันให้มาเฉพาะใน 14 ซีรีส์ หรือ Car Crash Detection นะครับ หรือว่า Feature Crash Detection หรือ Car for Cash ที่เราเรียกกันน่ะ รถชนขึ้นมาปุ๊บ แม่งโทรหาหน่วยกู้ภัยให้อย่างเงี้ยครับ ผมเห็นนะในข่าวที่มันมีหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาได้ใช้กันบ้างแล้วไอ้อย่างเงี้ยครับ มันใช้ได้ นี่คืออย่างที่ 6 ที่ผมชอบใน 14 Pro Max จริง ๆ แล้วมันจบอยู่แค่ 6 ข้อ แต่ว่าตอนที่เรานั่งก่อนที่เราจะกดอัดเนี่ยอยากได้เพิ่มให้มันครบ 7 หาไปหามาเจออยู่ข้อหนึ่งซึ่งเป็นปกติเป็น norm <laughs> ของ iPhone ข้อที่ 7 นะ ก็คือเคสและฟิล์มมันหาง่าย เคสฟิล์มอะยี่ห้อไหนก็มีใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเคสตัวท็อปฟิล์มตัวท็อปอะถ้าเป็น Android คุณก็ต้องไปซื้อพวก Samsung Oppo Oppo ยังหายากเลยเคสแบบเรือธงแบบท็อปเทพๆอะนั่นคือหาง่ายในความหมายของมันเนี่ยยังไม่เทียบเท่ากับ iPhone ตกรุ่นไปแล้ว 5 ปีอะเข้าใจความหมายใช่ปะเคสของ iPhone X กับเคสของMi 13 เดินแข่งกันเลยไอ้เหี้ยเดินห้างก็ได้อะ กูต่อให้เลยไปหาเคสหาฟิล์มแข่งกัน ผมว่า iPhone หาง่ายกว่าเอาผมยกตัวอย่างอย่าง UAG แล้วกัน ถ้าเป็น Android อะ Samsung OnePlus Mi อะแต่ถ้าเป็นแบบเคสเมดอย่างเงี้ยจบเลยนะฮะ Samsung กับ iPhone ที่เหลือไม่มีนึกออกไหมคือเคสระดับโลกที่เราชอบอะ Pelican อย่างเงี้ยที่แบบแม่งทำอยู่แค่2ยี่ห้ออย่างเงี้ยแต่ iPhone คุณไม่ต้องลุ้นเข้าใจความหมายใช่ปะเออซื้อเถอะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งคือฟิล์มของ iPhone เนี่ยติดง่ายเพราะว่าจอมันไม่ใช่จอโค้ง ฟิล์มที่มันเป็นระดับตัวท็อปอะครับอย่างฟิล์มของ Hi Shield ฟิล์มของ Emberman ฟิล์มของ Focus นะครับคือฟิล์มพวกเนี้ยมันมีคุณภาพมันมีประกันมันติดง่าย แล้วมันทนจริง แล้วยิ่งจอที่มันไม่ได้โค้งเหมือนกับ Android ตัวท็อปหลายๆตัวเนี่ยครับมันยิ่งทำให้ feeling ตอนใช้งานตอนเล่นเกมตอนเล่นโซเชียลมีเดียหรืออะไรเงี้ยมันดีมากๆสำหรับผมนะนี่คือข้อดีทั้งหมด 7 อย่างของ iPhone 14 Pro Max นะครับหลังจากอยู่กับน้องเขามาเข้าเดือนที่ 5 แล้วนะครับไม่รู้ 4 หรือ 5 นะน่าจะ 5 เดือนแล้วเพราะว่ามันออกมาเดือน 9 เดือน 10 นะครับใครที่อยากจะซื้อ 14 Pro Max ผมอยากให้คุณทำใจอยู่แค่ 2 เรื่องเท่านั้นเอง 1 ละ iPhone 15 มันจะเปลี่ยนเป็นพอร์ต Type C กับ iPhone 14 Pro Max เนี่ยความจุเริ่มต้นมันเป็น 128 ถ้าคุณจะซื้อ 128 มาใช้อ่ะผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ 2 เรื่องนี้เท่านั้นที่ผมติดอย่างอื่นผมชอบผมโอเคผมรับได้แล้วก็เป็นจุดดีของมันด้วยเดี๋ยวหลังจากนี้อีก1สัปดาห์เจอคลิปข้อเสีย ให้คุณไปหลอนกับคลิปข้อดีกันก่อนเอาเป็นว่ามาทำคลิปให้กับน้องท่านหนึ่งปกติแม่งกูมาซัดแต่ iPhone คลิปนี้กูมาอวยอย่างเดียวไม่ชินบอกตรง
ไว้อาทิตย์หน้าพี่
ไว้อาทิตย์หน้าเจอกันแน่นอนคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบายอย่าลืมนะฮะไปอุดหนุนสปอนเซอร์เราหน่อยแล้วกันนะครับเคสมงเคสเมดไรโนชิลโฟกงโฟกัสเอ็มโบมงเอ็มโบเมนหัวชาร์จ ZMI หัวชาร์จออคีนะครับลูกค้าเก่าเรารักนะเข้าได้นะครับเข้าได้อีลูกเข้าได้นะครับ <laughs>